สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นงานตรวจสอบรถยนต์มือสองให้ลูกค้านะครับพอดีลูกค้าติดต่อมานะครับว่าให้ไปดู Toyota Vios นะครับเป็นรถปี 2014 นะครับสีดำนะครับรุ่นนี้เป็นตัว S นะครับสำหรับการตรวจสอบสภาพของรถยนต์มือสองนะครับผมมี checklist อยู่ 64 รายการนะครับเช็คครอบคลุมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถังนะครับตัวถังช่วงล่างนะครับระบบไฟต่างๆนะครับทั้งห้องโดยสารนะครับแล้วก็รวมไปถึงเครื่องยนต์นะครับที่ผมต้องเช็คนะครับสำหรับการตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองในครั้งนี้นะครับเป็นรถยนต์เต็นท์นะครับเต็นท์อยู่แถวแบริ่งนะครับที่ผมเดินทางไปตรวจสอบนะครับผมเช็คหมดนะครับพวกไม่ว่าจะเป็นไฟที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเราก็ต้องเช็คนะครับ ตรวจสอบสภาพภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นการรั่วของกระจกนะครับว่ากระจกมีการรั่วหรือเปล่านะครับกระจกแท้ไหมนะครับสำหรับภายในนะครับคันนี้ก็ดู เรียบร้อยนะครับเป็นรถยนต์สภาพถือว่าโอเคเลยนะครับภายในเนี่ยสวยงามนะครับเบาะรุ่นนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเราก็ต้องเช็คความเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าซื้อไป ลูกค้าต้องเอาไปซักเบาะซักพรมอีกนะครับด้านในนะครับทั้งฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าสภาพดีนะครับไม่เคยถูกชนหนักมานะครับ เราก็ตรวจสอบตามรายการของเรานะครับว่ามีการชนด้านข้างไหมนะครับหัวน็อตเปลี่ยนไปไหมนะครับ จากนั้นนะครับเราไปเช็คช่วงล่างนะครับพวกบูชพวกเพลาต่างๆนะครับลูกหมากต่างๆว่าความสมบูรณ์มีมากน้อยแค่ไหนแตกหรือเปล่าปริหรือเปล่าจระบี หลุดลอดออกมาหรือเปล่านะครับ นี้เราก็ต้องเช็คด้วยนะครับรวมถึงผ้าเบรกนะครับดูความหนาของผ้าเบรกนะครับว่าผ้าเบรกมีระยะความหนาเท่าไหร่นะครับลูกค้าซื้อไปต้องเอาไปเปลี่ยนผ้าเบรกอีกไหมนะครับ สำหรับสภาพยางนะครับก็ตามในภาพเลยนะครับ ยาง4เส้นไม่เหมือนกันนะครับมีปี 19 อยู่ 3 เส้นนะครับแล้วก็ปี 21 อยู่ 1 เส้นนะครับสภาพยางนะครับแตกลายงานนะครับซึ่งเราก็แจ้งทางเจ้าของเต็นท์ไปนะครับเจ้าของเต็นท์ก็เถียงกลับนะครับเขาบอกว่าโอ้สภาพนี้สภาพดีมากนะครับยางเพิ่ง อายุไม่เยอะนะครับผมก็บอกยางอายุ3ปีมาแล้วแล้วก็มันก็มีแตกลายงาด้วยนะครับเนี่ยก็ตามภาพนะครับคือสภาพอย่างเงี้ยนะครับผมก็แจ้งลูกค้าไปตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าบอกให้ลูกค้าใช้ต่อเนี่ยมันก็เสี่ยงว่าอันตรายนะครับแต่ ทางเจ้าของเต็นท์เขาก็มาเถียงนะครับว่าโอ้อันนี้ยางยี่ห้อมิชลินเลยนะไม่เป็นอะไรสภาพมันดีมากนะครับทำไมต้องเอาสภาพยางเพื่อลดราคานะครับซึ่งผมก็เอาสภาพยางเนี่ยไปต่อรองราคาให้ลูกค้าซึ่งเขาก็เถียงกลับมานะครับก็ถือว่า ก็ไม่ค่อยจะรับฟังเราเท่าไหร่นะครับผมก็บอกลูกค้าไปตรงๆแต่ผมก็ดึงลูกค้ามาแล้วแหละนะครับว่าสภาพเนี้ยถ้าเกิดว่าซื้อไปเนี่ยก็ต้องเอาไปเปลี่ยนนะครับก็ต้องมีค่าเปลี่ยนอีกประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับลูกค้ายอมรับความเสี่ยงไหมนะครับถ้าลูกค้ายอมรับความเสี่ยงในราคานี้ก็โอเคนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณภาพไม่ดีจริงๆอ่ะเราก็ไม่ยอมเสี่ยงให้ลูกค้าเราไปซื้ออยู่แล้วนะครับไม่งั้นลูกค้าเราจะไว้วางใจให้เราไปตรวจสอบคุณภาพรถมือสองทำไมก่อนซื้อทำไมนะครับเราก็ต้องแจ้งลูกค้าไปตรงๆนะครับผมไม่เกี่ยวหรอกครับว่าเป็นมิชลินหรือว่ายางยี่ห้ออื่นนะครับถ้าเกิดว่ามันเสื่อมสภาพมันก็คือเสื่อมสภาพนะครับแตกลายงาก็คือแตกลายงานะครับคุณขายไปมันก็จบนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไปใช้เนี่ยถ้าเกิดอันตรายมาคุณรับผิดชอบหรือเปล่านะครับ จุดต่อไปนะครับเราเปิดมาชมห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงหน้านะครับมีสติกเกอร์ติดอยู่นะครับก็ยังไม่เคยทำสีนะครับสภาพเครื่องนะครับก็สภาพดีสภาพแห้งนะครับถือว่าสภาพดีเลยนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับแห้งสนิทนะครับเป็น 1NZ นะครับเครื่องยนต์ของ Toyota Vios นะครับสภาพดีเราก็ต้องสตาร์ทฟังเสียงนะครับว่ามีเสียงผิดปกติหรือเปล่านะครับ เช็คหมดนะครับพวก ของเหลวต่างๆนะครับก็เห็นแวบๆนะครับว่าเจ้าของเต็นท์นะครับเอาน้ำเปล่านะครับมาเติมในหม้อน้ำนะครับซึ่งผมก็แนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเอาไปเนี่ย แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คหมดนะครับพวกฝาหม้อน้ำนะครับฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพเราก็บอกลูกค้าว่า ถ้าเกิดว่าถ่ายน้ำยาหม้อน้ำก็ต้องเปลี่ยนฝาหม้อน้ำด้วยนะครับพวกยางแท่นเครื่องพวกสายพาน เช็คหมดเลยนะครับ ก็เป็นการเดินทางไปดูรถมือสองให้ลูกค้านะครับ สำหรับรถลูกค้านะครับก็ได้ รถที่ดีมีคุณภาพไปใช้นะครับอะไรที่มีความเสี่ยงเราก็แจ้งลูกค้าไปตรงๆนะครับเราไม่ปิดบังอยู่แล้วนะครับหรือว่าเราไม่ได้ไปรับเงินจาก เต็นท์รถนะครับเพื่อที่จะมาขายช่วยนะครับอันนี้ผมไม่ทำอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นรายการตรวจสอบรถยนต์มือสอง64รายการนะครับที่ ผมเช็คให้ลูกค้านะครับ ก็ถือว่าเป็นรถสภาพดีนะครับ ลูกค้าก็ตกลงนะครับ ต่อรองกันไปต่อรองกันมานะครับ ก็สุดท้ายก็ยอมลดราคาให้นะครับคันนี้ก็จ่ายเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจ่ายเงินสดนะครับ ก็ได้เล่มไปโอนเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ สนใจที่จะให้ผมไปดูรถมือสองให้นะครับ ก็ติดต่อมาทางแฟนเพจได้นะครับ inbox เข้ามานะครับ ก็มาลองพูดคุยกันก่อนนะครับ หรือว่าส่งลิงก์รถยนต์ที่สนใจนะครับ มาให้ผมตรวจสอบเบื้องต้นให้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็นัดแนะกันไปดูรถมือสองนะครับ รายการตรวจสอบนะครับ ผมเช็คให้ละเอียดนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ